แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นหัวข้อเพนดูลัมและการเคลื่อนที่
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งคุณพ่อคุณแม่อาจจะคิดว่า เฮ้ย นี่มันเป็นแบบฟิสิกส์ระดับสูงนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ทำไมมาให้ลูกประถมเรียน
ค่ะ
คือคอนเซปต์ของห้องเรียนทดลองวิทย์ก็คือว่า หนึ่ง ทำยังไงก็ได้ให้วิทยาศาสตร์เนี่ยมันเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันทั้งหมด เราไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าอันนี้ปกติเรียนตอนม
อืม
หก นี่
ค่ะ
เราคิดแต่ว่าก็ฉันตอนอายุ สิบ ขวบก็เจอแล้วอะ
ค่ะ
แล้วก็สงสัยมาตั้งแต่อายุ สิบขวบแล้วทำไม
เพราะทุกวันนี้เราก็เจออยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัว
เจออยู่แล้วอย่างเวลาเรารอรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยทำไมเราต้องยืนอยู่หลังเส้นสีเหลือง
ค่ะ อาใช่
ทุกคนสงสัยแต่ทุกคนไม่เคยทดลองวิทยาศาสตร์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ อืม
แต่เด็กๆจะได้ทำ แล้วก็ในห้องเรียนทดลองวิทย์เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เวลาสมัครเนี่ยนะคะ ก็โอเคมีข้าวกลางวันให้ มีเบรกเช้าบ่ายนะคะ
ค่ะ อื
มีเสื้อยืดห้องเรียนทดลองวิทย์
ม
แล้วก็มีของเล่นวิทยาศาสตร์นำเข้าจากญี่ปุ่นให้ด้วย
ค่ะ โอ้โฮ เรียกว่ามีของติดไม้ติดมือ แล้วก็มีของที่จะใช้ในการทดลองเยอะแยะเลย
ใช่ แล้วก็ของแต่ละหัวข้อจะมีการ์ตูนความรู้ของนานมีบุ๊คที่เด็กๆชอบมาก
ค่ะ
ให้ไปด้วยทุกอย่างฟรีคือควบคุมอยู่ในนี้
อืม ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นค่ายของ หกถึงสิบสองปีไปเช้าเย็นกลับ
ไปเช้าเย็นกลับ ค่ะ
แต่ทีนี้แหละคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากให้ลูกไปเข้าค่ายต่างจังหวัดมากเลย
นะคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ปิดเทอมไปกับลูกด้วยนิดหนึ่ง
บ้าง อันนี้เนี่ยเราก็จะมีอีกค่ายหนึ่งค่ะ
ค่ะอืม
ครั้งนี้เนี่ยจะเหมาะกับเยาวชนอายุ สิบถึงสิบห้า ปี
ค่ะ
หรือถ้าแปลงเป็นชั้นก็คือตั้งแต่ป สี่ ถึงมสาม
ค่ะก็จะต้องโตขึ้นมานิดหนึ่ง
ใช
เพราะว่าจะได้ดูแลตัวเองได้
่ อันนี้เป็นเข้าค่ายไปต่างจังหวัด อันนี้ภายใต้ชื่อค่ายว่า
ค่ะ
Go Genius Science Camp นะคะ คือจัดโดยนิตยสาร
ค่ะ
Go Genius ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราจัดเป็นครั้งที่
อืม
สิบสี่ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการประสบการณ์ทุกอย่างการจัดค่ายทุกคนวางใจได้เลืย
ค่ะ อ ม
อันนี้คือศิษย์เก่า Go Genius ครั้งที่หนึ่ง
เหรอคะ?
เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเรื่องความปลอดภัยคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หัวข้อเนี่ยสนุกมากก็คือ
ค่ะ ปีนี้เป็นอะไรคะ?
เอาชีวิตรอดในทะเลไทย
เอาชีวิตรอดในทะเลไทย
แล้วก็มีชื่อตอนด้วยนะคะ
ฟังแล้วอยากไปจัง
ก็คือผจญภัยบนชายหาด
ค่ะ
นะคะ ในการเข้าค่ายครั้งนี้เราจะไปอยู่กันที่กองทัพเรือของสัตหีบจังหวัดชลบุรี
โอ้โฮ จริง ๆ แล้วที่นี่ไม่ได้ไปกันง่าย ๆ นะคะ ยิ่งจะไปค้างคืนด้วย
ถูกต้อง แล้วก็อันนี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากพี่ๆทหารในกองทัพเรือ
อืม
จะมาช่วยจัดกิจกรรมเอาชีวิตรอด
ค่ะ
น้องๆก็ได้ adventure ผจญภัยกันสนุกสนานนะคะแล้วก็มีการดำน้ำ
ค่ะ
ดำผิวน้ำก็คือ snorkeling
ค่ะ
ปลอดภัยมาก มีกิจกรรมว่าบนหาดทรายเนี่ยมีแมลงมีสัตว์อะไรบ้าง มีการวัดเอ่อเนินต่างๆของหาดทรายเพื่อเรียนรู้เรื่องน้ำวน
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราไปเที่ยวกับครอบครัวต้องระวังอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
หาดทรายกับหาดหินมันมีความแตกต่างอะไรบ้าง ตรงนี้จะได้ทำหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมรอบกองไฟ แล้วก็มีการเล่นแรลลี่บนหาดด้วย
อืม โอ้โฮ ฟังแล้วอิจฉาเด็ก ๆ อะ
ใช่ ของค่าย Go Genius เนี่ยนะคะก็จะจัดระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคม
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคม จำกัดไหมคะ ยิ่งเราไปพักค้างคืนต่างจังหวัดแบบนี้รับกี่คนคะ?
ใช่เรารับแค่แปดสิบ คนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แล้วทุกปีก็ต้องมีคุณพ่อคุณแม่โทรศัพท์มาขอร้องนะคะ รับลูกของฉันเถอะ
ได้โปรดขยายโควตาอีก
ไม่ได้ค่ะไม่มีเตียงแล้วค่ะ ลูกนอนพื้นได้ค่ะ
โอ๊ย
โอ้ ก็เอ่ออันนี้เป็นสิ่งที่เราทำมาต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็มีเด็กๆจากทั่วประเทศ ไม่ว่าจะจากภูเก็ต จากอุบล จากเชียงใหม่ ก็คุณพ่อแม่มาส่งที่กรุงเทพแล้วก็ไปพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ดีมากๆเลยค่ะ
อืม
ด้วยสามค่ายนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็คิดว่า หนึ่ง ช่วยเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆได้ เราจะสอนทักษะที่ไม่ได้สอนในโรงเรียน
ค่ะ อืม
คือเป็นการเสริมอะค่ะ เรื่องวิธีคิด
ค่ะ
วิธีการอยู่กับเพื่อน วิธีการเข้ากับคนที่ไม่เหมือนกับเรานะคะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
ทุกอย่างจะถูกฝังเข้าไปในหลักสูตรของเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องดีนะคะคุณคิมขา เพราะทุกวันนี้อะหนูว่าบางทีผู้ใหญ่บางคนที่เติบโตขึ้นมาแล้วมีปัญหาในการเข้าสังคม ก็มาจากการที่เด็ก ๆ เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รับการถูกปลูกฝังให้ปรับตัวเข้าหาสังคม
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
ค่ะคือตอนนี้เนี่ย
อืม
เอ่อ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
ประเทศไทยก็กำลังจะเข้าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ใช่ค่ะ
หลายคนก็พูดถึงว่าเขาควรเตรียมพร้อมยังไง
นั่นน่ะสิคะ
หนึ่งในนั้นก็โอเคเรื่องภาษา แต่เรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการเตรียมพร้อมทัศนคติกับ
ค่ะ ค่ะ
ความพร้อมของเด็กเนี่ยค่ะ ซึ่งตอนนี้คนจะพูดเยอะมากเรื่องทักษะของเด็กในศตวรรษที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
แต่เดิมคนจะคิดถึงแค่เรื่องความรู้พื้นฐาน
อืม
เลข วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยแค่นี้พอ
ค่ะ
แต่ถ้ารู้แค่นี้มันไม่สามารถเอาชีวิตรอดอยู่ได้นะคะ
อืม
ตอนนี้มันต้องมีทักษะอื่นเสริมขึ้นมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเข้าสังคม
อืม
การควบคุมอารมณ์ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
การแก้ปัญหาทุกอย่าง
ค่ะ
ซึ่ง soft skill เหล่านี้ค่ะ มันไม่ได้สอนกันง่ายๆในห้องเรียน
อืม
คือตอนนี้เวลาอยู่ในโรงเรียนมันมีเนื้อหาเยอะมากครูก็สอนไม่ทันอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วเด็กก็เยอะด้วย
เพราะฉะนั้น
บางทีก็ไม่ทั่วถึง
ใช่ เราก็เลยคิดว่าคอนเซปต์ของการเข้าค่ายเนี่ย เป็นสิ่งที่มันจะเนียนเรื่องทักษะเราเนี่ยเข้าไปได้อย่างที่ไม่รู้ตัว
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย ไม่ใช่แค่แบบนั่งอยู่บ้านดูทีวีทั้งวันเลย
อืม
หรือว่าแบบไปเที่ยวซื้อของอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ ปิดเทอมอย่างเก่งก็อาจจะไปห้าง
ใช่ ซึ่งแบบโอเคไปห้างก็ไปได้
อืม
แต่แบบจะไปห้างทั้งสามสิบ
ค่ะ สถสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
วันเลยเหรอ
ๆ นิด ๆหน่อย
อ่าค่ะ
ๆนะ
มาเข้าค่ายดีกว่าค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะเสียค่าใช้จ่ายยังไงบ้างไหมคะ?
ก็มีค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ละหลักสูตรก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
ค่ะ
เช่นถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิก นานมีบุ๊คส์ Reading Club หรือว่าสมาชิก นานมีบุ๊คส์ Family Club
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ
อืม
ตรงนี้ถ้าเกิดสนใจก็สามารถเข้าไปดูในรายละเอียดในเว็บไซต์นะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท นานมีบุ๊คส์ ดอท คอม
ค่ะ
ตอนนี้พอเข้าไปใน นานมีบุ๊คส์ ดอท คอม จะเห็นแบบเป็นค่ายเลยค่ะ เราก็รู้เลย
อืม
อ๋อ ค่ายอัจฉริยะปั้นได้ของเด็ก สามถึงหก ปี ดูรายละเอียด
ค่ะ
ก็จะมีรายละเอียดทั้งเรื่องราคาสมัครยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะโทรศัพท์มาคุยกับพี่ๆที่เป็นเจ้าของค่ายก็ได้ เผื่ออยากรู้ในเชิงวิชาการนะคะ
ค่ะ
ก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง ห หกหกสอง สามพัน
ค่ะอืมก็เรียกได้ว่าหารายละเอียดสอบถามกันได้นะคะคุณคิมค่ะเมื่อกี้คุณคิมพูดถึงการที่เราต้องเตรียมความพร้อมให้กับเด็กเพื่อรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี เราจำเป็นต้องเตรียมให้เขาด้วยเหรอคะ ไอ เอ ซี มันไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่เหรอที่ว่าหรือองค์กรธุรกิจที่จะต้องเตรียมความพร้อมกันเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงคะ
อืมความจริงอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะถ้าเรามองผิวเผินเราก็จะมองแค่ในเชิงเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่ในอนาคตใครจะเป็นคนขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติ
อืม
ก็จะต้องเป็นเด็กเหล่านี้แหละค่ะที่เขาจะต้องเติบโตมาแล้วก็ขับเคลื่อนต่อไป
ค่ะ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็คงได้แต่ปูทางให้กับน้องๆ
ค่ะ
แต่ว่าคือต้องยอมรับประเทศไทยเราเนี่ยสบายมาตลอด
อืม
ถ้าต้องเปรียบเทียบกับประเทศที่เคยผ่านสงคราม
ค่ะ
หรือว่าเอ่อความยากลำบาก เช่นเขมรเวียดนามอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นกรอบความคิดหรือทัศนคติไม่เหมือนกันเลยนะคะ เมืองไทยเราจะทุกอย่างสบายๆ
อืม ใช่ค่ะ
ฉันชอบฉันก็ทำ ไม่ชอบก็ไม่ทำ เหนื่อยก็ไม่ทำ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านเรา หรือประเทศอื่นๆในในโลก เกาหลี จีน ทุกคนมีแรงผลักดันจากเบื้องลึกของคนแต่ละคนน่ะเยอะมาก
ค่ะ อืมความยากลำบากทุกสิ่งอย่างที่เขาต้องเผชิญ
ฉันอยากจะทำอันนี้ให้สำเร็จ ยากลำบากฉันไม่ท้อเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบความคิดและทัศนคติเหล่านี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ต้องปลูกฝังให้น้องๆ หรือว่าเยาวชนของชาติ
ค่ะ
รับรู้ตระหนัก แล้วก็เหมือนกับต้องสร้างไฟให้เขาอะค่ะ คิมคิดว่าเด็กทุกคนยินดีที่จะเรียนรู้แล้วก็แบบต่อสู้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่เราไม่ได้มีแบบแรงกระตุ้นหรือว่าปิดให้มันก็อาจจะไปต่อไม่ได้
ค่ะคุณคิมค่ะถ้าอย่างงั้นน่ะค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองจะมีส่วนช่วยยังไงคะในการสนับสนุนให้ลูกเพื่อรับมือกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยคิมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องตระหนักว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดที่จะสามารถให้กับลูกได้เพราะฉะนั้นควรที่จะเตรียมเวทีนี้กับลูก
อืม ค่ะ
ไม่ว่า
อืม
หนึ่ง อาจจะเวลามีกิจกรรมดีๆอะไร ส่งลูกไปเถอะค่ะ
ค่ะ อ
บางครั้งเราคิดว่าแพงเกินไปหรือเปล่า
ืม
ลองเปรียบเทียบกับสินค้าที่คุณซื้อให้กับตัวเองแล้วเนี่ยไม่แพง่เลย
อืม ใช
แล้วมันเป็นการลงทุนขุมทรัพย์ทางปัญญาตลอดไปนะคะหรือว่าอันที่สองเลยเนี่ยคือเรื่องการอ่านหนังสือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่ายังไงไม่ว่าจะมีนวัตกรรมการเรียนรู้อะไรที่แบบแปลกพิสดารเนี่ยนะคะสิ่งที่พื้นฐานที่สุดก็คือการอ่านหนังสือ
อืม เทคโนโลยีต่างๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคิมอยากจะขอฝากให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยหนึ่งให้ลูกอ่านหนังสือ ถ้าลูกยังอ่านไม่ได้อ่านหนังสือให้ลูกฟังเถอะค่ะ
ค่ะอืม
ไม่ว่าจะเป็นนิทาน นวนิยาย วรรณกรรม ทุกอย่างแล้วมันจะซึมซับไปที่นิสัยของเขาเอง
ค่ะทุกอย่างเลย
พออ่านแล้วลองคิดต่อยอดค่ะ
ค่ะ
เช่นถ้าอ่านเชอร์ล็อกโฮมเป็นนักสืบ ก็จะต่อยอด พอเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ แล้วจะ เอ๊ะ
ค่ะ
วันนี้เราสังเกตเห็นอะไรบ้าง
อืม
หรือว่าจะพาลูกๆไปที่แหล่งเรียนรู้ต่างๆ อย่างที่เมื่อกี้เราได้คุยกันเรื่อง
ค่ะ
นานมีบุ๊คส์ Learning Center
ค่ะ
นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง option ที่สามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ อืมเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะอืมพูดถึงเรื่องการอ่านค่ะคุณคิมแต่ทุกวันนี้เราก็จะเห็นนะก็จะมีหนังสือต่างๆโดยเฉพาะนิทานเด็กเยอะมากมายเต็มไปหมดเลยบางทีผู้ปกครองก็เลือกไม่ถูกว่าจะซื้อแบบไหนเล่มไหนให้ลูกอ่านดี
คิมคิดว่าอันดับแรกเลยเนี่ยหนึ่งหนังสือทุกอย่างมีประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นนิทานเป็นการ์ตูนทุกอย่างได้หมดเลย
ค่ะ
แต่อย่างสิ่งที่สามารถช่วยได้มากๆเลยก็คืออาจจะลองคุยกับอาจารย์บรรณารักษ์ของโรงเรียนของลูกก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่าถามพนักงานที่ร้านหนังสือก็ได้ อย่างที่ร้านนานมีบุ๊กช็อปของเราเองเนี่ยตอนนี้เรามี ห้า สาขา
ค่ะ
ทีมงานของเราทุกคนเนี่ยจะถูก training ถูกอบรมมาละว่า
อืม
หนังสือเล่มนี้มีจุดเด่นยังไง สามารถใช้ยังไงได้บ้างเหมาะกับเด็กอายุเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเข้าไปในเว็บไซต์ของ
อืม
นานมีบุ๊คส์ World Wide Web นานมีบุ๊คส์ ดอท คอม เราก็จะสามารถดูได้ว่าถ้าลูกอายุ
ค่ะ
สามถึงแปดปีอ่านอะไรดี
อืม ค่ะมีแนะนำด้วย
เป็นช่วงแบบวัยรุ่นพอดีสิบสามถึงสิบห้า ปีอ่านนิยายเล่มไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีแนะนำด้วย
ค่ะ ทุกวันนี้สถานการณ์การอ่านของเด็กไทยเป็นยังไงบ้างคะ?
แต่เดิมเราอาจจะคุ้นเคยกับสถิติที่น่ากลัวมาก อย่างเมื่อกี้คุณติ๊กก็บอกก็คือว่า
เช่น <chuckles>
คนไทยอ่านหนังสือเพียงแค่ เก้า บรรทัดต่อปี
อือ ใช่
แต่ถ้าเพื่อความยุติธรรมเนี่ยนะคะ
น้อยมาก
เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปวัดยังไง
ค่ะ
แล้วมันก็นานแล้ว
อื ม
แต่เราไม่หมดหวัง
ค่ะ
อย่างนานมีบุ๊กเองเนี่ยเราก็ทำโครงการส่งเสริมการอ่านเข้าโรงเรียน ภายใต้คอนเซปต์ นานมีบุ๊คส์
ค่ะ
Reading Club ซึ่งตอนนี้จัดมาเป็นปีที่ สิบสอง แล้วค่ะ ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ
อืม
สภาการศึกษาแคทอลิก แล้วก็
ค่ะ
กรมการกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
ซึ่งก็คือว่าเวลาเด็กอ่านหนังสือแล้วเนี่ยให้บันทึกการอ่านลงไปในสมุดบันทึกการอ่าน
ค่ะ
และตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมาเราวัดกับกลุ่มนี้ซึ่งมีสมาชิก สิบ ล้านคน
อืม
จาก สองหมื่น โรงเรียน
โอ้โฮ
เราเห็นถึงความความคืบหน้าหรือวิวัฒน์พัฒนาการอย่างมาก
ค่ะ
ณ ตอนนี้เด็กในโครงการของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเด็กอนุบาลจะอ่านหนังสือปีละ สามสิบ เล่ม ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กชั้นประถมจะอ่านหนังสือ
ค่ะ
สี่สิบ เล่ม และถ้าเป็นมัธยมจะอ่านมากถึง
โอ้โฮ
ห้าสิบ เล่ม ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันไม่ได้ง่ายนะคะ มันทำมาเป็น สิบ กว่าปี
อื้อฮือ
แต่คิมคิดว่าเรื่องการอ่านหนังสือเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆทำกันไปแล้วก็อย่าหยุดนะคะ
ค่ะ
หนังสือทำยังไงให้เด็กเข้าถึงหนังสือที่เขาชอบ ที่เขาสนุกเนี่ยสำคัญ
ค่ะ อืม โอ้โฮ ฟังคุณคิมพูดแล้วมีความหวังมากเลยนะ เพราะว่าคิดดูอนุบาลยัง สามสิบ เล่มต่อปีอะ
ใช่ค่ะ แล้วแบบอย่างที่เราคุยกันไม่ต้องซีเรียสมาก
ค่ะ ค่ะอะไรก็ได
ที่ว่าแบบ
้
ไม่ต้องอะไรก็ได้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบอ่านเสร็จแล้วต้องมาแบบทดสอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ <chuckles>
มันมันไม่ได้มีความจำเป็นเพียงแต่ว่าถ้าเราเป็นผู้ปกครองที่รู้วิธี
ไม่ได้มีแบบฝึกหัดอะไรมากมายเลย ค่ะ
เราอาจจะมีวิธีที่จะเนียนๆ เช่น
ค่ะ
เอ๊ะ วันนี้เราชอบอะไรมากที่สุดในหนังสือนะ
อื
หรือว่าเอ๊ะ
ม
ถ้าเราเป็นหมูเนี่ยเราจะทำยังไงดี คือเหมือนกับเราชวนคุยต่อยอด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แบบจงเล่าเรื่องย่อมาเดี๋ยวนี้
อืมโอ้โฮเด็กเครียดเลย
ก็คงไม่ใช่นะคะค่ะค่ะ
ค่ะมันจะมีอย่างงี้อีกค่ะคุณคิม บางทีผู้ปกครองโดยเฉพาะกับเด็กเล็กนะ เวลาเห็นลูกจับหนังสือก็ "อย่าเปิดสิลูกเดี๋ยวมันขาด อย่าเอาดินสอไปเขียนเดี๋ยวมันเลอะ" อย่างนั้น
คืออันนี้อันนี้หลายคนต่างความคิดนะคะไม่ใช่ว่าใครถูกใครผิด
นะคะค่ะ
แต่ว่าในความคิดเห็นของคิมส่วนตัวเนี่ย
ในมุมมองของคุณคิมมองยังไงคะ?
สิ่งของเป็นเรื่องนอกกาย
อืม
หนังสือซื้อมาอ่านเพื่อได้ความรู้ได้ความบันเทิง
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับ หนังสือเล่มนั้นเนี่ย
หนังสือกับสิ่งของ
บางครั้งมันมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากขนาดนั้นนะคะค่ะ
ค่ะ อืม ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเหมือนเป็นคัมภีร์โบราณที่มีอายุพันปีหาไม่ได้อีกแล้ว ก็ไม่ใช่แบบนั้น
ใช่อ่านจนช้ำอะแสดงว่าเขาอ่าน
ค่ะ
อ่านแล้วเขียนแสดงว่าเขารู้สึกประทับใจแล้วก็โน้ตความคิดเห็นตัวเองชอบมากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องโอเคอะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ อย่าง ถ้าอย่างงั้นอยากจะให้คุณคิมช่วยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะคิมก็อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนที่ชมรายการนี้อยู่นะคะว่าการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่ในโรงเรียนไม่ได้เฉพาะตอนเปิดเทอมเท่านั้นนะคะเสาร์อาทิตย์พามาเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้นานมีบุ๊ค
ค่ะ ค่ะ
Learning Center ได้ช่วงปิดเทอมมาเข้าค่ายกับเราก็ได้หรือถ้าเกิดไม่ได้มีโอกาสเหล่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็หาหนังสือดีๆให้ลูกหลานได้อ่านใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพื่อที่จะได้เตรียมสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่มีสุขภาพที่ดีอะค่ะให้ให้กับครอบครัวอันนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองหรือเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เป็นสิ่งของขวัญที่เราจะให้ได้กับเด็กๆอะค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮ เรียกได้ว่าวันนี้มาคุยกับคุณคิมนะคะ ก็ได้ทั้งความรู้ แล้วก็ได้ ตัวเองก็ได้ด้วยนะคะ ในการที่จะไปสอนลูกหลานต่อไปว่าเราควรจะทำยังไงกับเขา จะสร้างเขาขึ้นมายังไงนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทางคุณคิมมากเลยนะคะ วันนี้ที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ